สวัสดีครับ วันนี้ก็ เช้าเอ่อไม่ใช่เช้าเออเช้าวันเสาร์นะ วันนี้เราจะ เดินทางไปที่ซีอานนะครับ ประเทศจีน ตอนนี้ก็ กำลังจะ ขับรถไปที่ สนามบินดอนเมืองนะครับ เวลาก็ประมาณตีห้าพอดีนะครับ อีกสักสองชั่วโมงเราก็ถึงสนามบินครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอปลวกแดงครับ ที่ระยองนะครับ เดี๋ยวเราไป หากินข้าวต้มที่ จีนซะหน่อย <laughs> หากินข้าวต้มร้อนๆที่จีนซะหน่อยนะครับ ก็ต้อง ทักทายนะครับ คนขับรถนะครับ อันนี้มือโปรครับ มือโปรขับรถครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่ต้อมนะครับ เอา เอาวิดีโอนี้ไปลงนะครับ <laughs> อย่าตกใจ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะฮะ ก็ประมาณสิบนาทีนะคุณต้อม ครับ เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้เช้านี้ โอเคนะสบายดี
โอเคครับผมสบายดีครับ
โอเค เอ่อเดี๋ยวคุณต้อมจะมีงานไป ส่งเอ่อส่งอะไรนะ ซี พี ยู เกียร์นะที่บางเขนต่อนะครับอุตส่าห์ขับรถมาส่งก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็สัก เจ็ดโมงได้นะหกโมงห้าสิบเจ็ดนาที ใช้เวลาสองชั่วโมงจากระยอง เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าที่สนามบินนะครับ หน้าตาดูสดชื่นทั้งสองคนเลยนะ <laughs> เช้านี้ <laughs> ครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วฮะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าสนามบินครับใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยว ก็ ถึงสนามบินก็เดี๋ยวไปโหลดกระเป๋าครับ เตรียมขึ้นเครื่องตอนเก้าโมง สี่สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวมัน on board อยู่ที่เก้าโมงห้านาทีครับ นี่เรามาถึงก่อน เยอะเลยครับ เจ็ดโมงเพิ่งเพิ่งเจ็ดโมงเองครับ เดี๋ยว ครั้งแรกกับการไปต่างประเทศคนเดียวนะครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเออจะไปยังไง เคยเคยไปหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวลองไปคนเดียวดูจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เอ่อ drop กระเป๋าเสร็จแล้วก็ รับตั๋ว แล้วก็ มา
โปรดทราบมีผู้พบกระเป๋าถือ
เอ่อ
มีผู้พบกระเป๋าถือ
ตอน
บริเวณจุดตรวจค้น ผู้ที่เป็นเจ้าของกรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานดอนเมือง บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น สาม อาคาร หนึ่ง ขอบคุณค่ะ Attention please and handbag. A handbag has been found at the security checkpoint. The owner please contact the airport information counter in the departure hall on the third floor at Terminal one.
เอ่อช่อง
Thank you.
รับตั๋วเนี่ยจะมี เอ่อ ของของผมเนี่ยเป็นตั๋ว Premium Flex นะครับ จะมีช่องเอ่อที่ที่ตรวจกระเป๋านะครับ ที่ช่องตรวจกระเป๋าแล้วก็รับตั๋วเนี่ยจะเป็นพรมแดงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เดินเข้าไป พอ เอ่อ ไปเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เห็น เอ่อเห็นตั๋วนะครับที่เป็น Premium Flex เขาก็เขาแนะนำว่าคราวหน้าให้เดินมาที่พรมแดงนะครับ เอ่อจะได้จะได้ไม่ต้องรอคิว อันนี้คือข้อดีของ ตั๋ว Premium Flex นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเดินมาแต่ว่า แต่ครั้งนี้ไม่รู้นะงั้นผมก็เลยไปต่อแถว แต่คนก็ไม่ได้เยอะ เอ่อหลังจาก drop กระเป๋าเสร็จนะครับ ก็ ต้องผ่านที่ตรวจหนังสือเดินทาง ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาเพื่อที่จะมาสแกน กระเป๋านะครับ กระเป๋าถือเรานะครับที่พกมาตรงนี้ กระเป๋าผมเองนะครับมาสแกน เอ่อก่อนที่จะมาสแกนกระเป๋าเนี่ยจะ จะต้องตรวจพาสปอร์ตนะครับ ก็มีตัวสแกนพาสปอร์ตแล้วก็ใบหน้านะครับ ตรวจพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ มาสแกนใบหน้านะครับ ถ่ายรูปแล้วก็สแกนลายนิ้วมือ ซึ่งเป็น สแกนนิ้วชี้แค่นิ้วเดียวนะครับ ก่อนที่จะผ่านเข้ามา ตรวจกระเป๋า ต้องผ่านจุดนั้นก่อน ครับงงๆเหมือนกันครับ ปกติก็เดินทาง เอ่อแค่ในประเทศนะครับ ต่างประเทศนานๆทีก็จะลืมๆนิดนึงนะครับ วันนี้มาคนเดียว ครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ เอ่อเวลาประมาณ แปดโมงห้าสิบห้านะครับตอนนี้ เดี๋ยวตั๋ว boarding ผมเนี่ย ประมาณ ตั๋ว boarding ผม ก็เข้าประมาณ เก้าโมงห้านาทีนะครับเหลือเวลาเยอะครับเหลือหนึ่งชั่วโมงครับ เครื่องขึ้นจริงๆ เก้าโมงสี่สิบห้านะครับ ก็ ปลายทางก็ xian China นะครับ อ่าเราจะไปไหนกันต่อ โอเค เดี๋ยวผม เดินเล่นๆรอแถวนี้นะครับ ก่อนเข้าไปที่ boarding อีกหนึ่งชั่วโมง เราเจอกันต่อครับ เดี๋ยว กำลังเดินต่อไปที่ ประตูห้านะครับ เกตห้านะครับ ประตูที่ เอ่อประตูประตูทางออกนะครับ ประตูทางออกเกตห้านะครับครับผมเราเดิน เราเดินกันมาต่อ นี่ของเราเป็นบัตร ถึงแล้วครับ เครื่องที่จะไปซีอานประเทศจีนของเรา ตอนนี้เรามาถึงที่ ซีอานประเทศจีนนะครับ ตอนนี้กำลังผมกำลังรอ รอรับกระเป๋าสัมภาระนะครับ ก็อากาศตอนนี้หนาวมากนะครับ เย็นมาก น่าจะสัก ยี่สิบสองได้ แต่ เย็นจริงอะ นะครับรอ รับสัมภาระอยู่ครับ เย็นมาก เดี๋ยวเรา จะมีคนมารับนะครับไปที่โรงแรมกันต่อนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่ประตูสามหนึ่งห้านะครับ จะมีคนมารับอ่ะ ถึงแล้วสามหนึ่งห้า โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวด้านนอกนะครับ นี่เป็น ถนนยามค่ำคืนของซีอานนะครับ ที่ประเทศจีน นี่ก็จะ เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ของจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันกับคุณยี่ <laughs> คุณยี่ขับรถอยู่ โอเคเดี๋ยวกันไปเจอกันที่ร้านอาหารนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนว่า ตอนกลางคืนเนี่ยใกล้จะปีใหม่จีนแล้วเป็นยังไง
饿，爸爸，
嗯，
好饿。
现在去吃饭。
快快。
โอเค สวยครับ อากาศตอนนี้ก็สี่องศานะสี่ แล้วก็จะลงอีกเรื่อยๆ ประมาณสาม หนาวมาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ ซีอานนะ ซานีไชน่านะครับ ก็อากาศนี่หนาวมาก โอ้โห โคตรโคตรอะ หนาวแบบว่า โคตรจะหนาวเลยอะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่องศานะครับ สี่องศา นี่ผมลงจากสนามบิน ตอนที่เราคุยกันอยู่สนามบินเนี่ย ตอนที่เดินออกมาเนี่ยแบบเย็นแบบว่าไม่เคยเย็นแบบนี้มาก่อนเลย มาเจอที่นี่แล้วแบบ <laughs> คนละเรื่องเลยครับ ก็ ตอนที่ ตอนที่เดินทางก็ถ่ายรูปมานิดหน่อยนะครับ ถ่ายรูปมานิดหน่อย แล้วก็เก็บภาพมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกหิวแล้ว อุณหภูมิก็ สี่องศาตอนนี้ ออกไปข้างนอกไม่ได้ <laughs> เย็นมากนะครับ มีเสื้อโค้ทมาอยู่ตัวเดียว นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเสื้อโค้ทใหม่ นะครับ เย็นเย็นนี้เดี๋ยวสักหกโมงครึ่งก็เดี๋ยวไปกินข้าวละ ที่ไทยก็น่าจะสักบ่ายสามครึ่งนะครับ ถือว่าที่นี่เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าโรงแรมที่เมืองจีนเนี่ย น่าอยู่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะให้ดูในห้องนะครับ ว่าเขามีอะไรไว้ให้บ้างนะครับ ของห้องที่นี่ก็จะเป็น นี่นะครับ ที่เป็นหน้าต่างนะครับ ต่างรอบห้อง เดี๋ยวดูกันว่า หน้าต่างนะครับ ด้านนอกเป็นยังไง นะครับ นะครับ ก็ บรรยากาศเหมือนข้างล่างเหมือนเป็นสวนสาธารณะนะครับ มีคนเดินอยู่นะครับ นี่ครับ <coughs> น่าจะเดินออกกำลังกาย คลายหนาวกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดู ครับ ห้องน้ำ โซฟาดูโซฟาโซฟามีสองตัวนะครับ เตียงเนี่ยมี เป็นเตียงคู่นะครับ แต่ วันวันนี้มาคนเดียวนะครับทริปนี้มาคนเดียว ก็เลยต้องนอนคนเดียวนะครับ มีทีวีนะครับ ที่นี่ไม่มีตู้เย็นนะครับ ไม่มีตู้เย็นครับที่นี่ ครับ มีแต่ การน้ำร้อนนะ <laughs> มีการน้ำร้อนให้ แต่ของต้องไปซื้อเอง <laughs> นะครับ มาดูห้องน้ำครับ ครับ ห้องน้ำก็จะ มีพวก ครีม นะครับ สบู่ มีสบู่ด้วย ครีม เป็นแชมพูนะแชมพูครีมอาบน้ำนะครับแปรงสีฟัน ก็น่านี่ก็ถุง น่าจะเป็นไดร์เป่าผมนะครับเป็น ไดร์เป่าผมนะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ห้องน้ำ ดูห้องอาบน้ำครับ <laughs> นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เอ่อ ชักโครกบ้านเขาเนี่ยจะไม่มีน้ำนะครับ ไม่มี ที่ฉีดตูดนะครับ <laughs> เอ่อจะใช้กระดาษทิชชู่แทนครับ ก็ใครที่มาโรงแรมที่จีนเนี่ยครับต้องเตรียมทิชชู่เปียกมาด้วยนะครับ เอาไว้เช็ดนะครับ <laughs> ทิชชู่เขา ก็มีให้อยู่นะครับตรงนี้ ครับ แล้วนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็มีไม้แขวนปกตินะครับ มีสองตู้ อ๋อ มี น่าจะเป็นผ้าปูสำรองด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร นี่ก็เป็น น่าจะเป็นรายการเวลาที่เราทำทรัพย์สินภายในห้องนี้เสียหายนะ ก็จะแจ้ง ราคาไว้นะครับ พวกเตียงพวก กาต้มน้ำร้อนทีวีอะไรต่างๆ ที่นี่ก็เป็นระบบโรงแรมระบบคีย์การ์ดนะครับ มันเหมือนบ้านเรานะฮะ ที่เมืองไทยครับ ก็ ประมาณนี้ครับห้อง นะครับ ที่นี่ผมบินด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ เป็น Premium Flex นะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นนะครับ เราไปเราจะไปกินข้าวครับ เดี๋ยวผมจะ ลองรีวิว ร้านอาหารแถวนี้ดูว่าจะเป็นยังไง เนี่ยครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ นะครับ อยู่สี่องศานะครับ ครับ อุณหภูมิ สี่องศาครับ เย็นมาก ครับ ทีนี้ผมจะขอตัวพักผ่อนก่อนนิดนึง เพราะเมื่อเช้าเนี่ยตื่นตอนตีสี่ ตีสี่กว่า